ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับขออนุญาตมาล่วงหน้าเหมือนเดิมครับ แจ้งนิดนึงครับฝากมวยรักมวยชอบเพชรยินดี พอหลักบุญครับมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 21 ตุลา 68 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ
กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
คู่ที่ 4 ของรายการพี่คู่ช่วงแรกโอ้โห คู่นี้นี่ถูกคู่เลยนะครับ ลำหักลำโค่นเตี้ยล่ำลำหักลำโค่นเตี้ยล่ำ อาวุธหนักแรงบู๊สู้ดีทั้งคู่มุมแดงนี่เพชรพัชระศูนย์กีฬากูจิมหรือว่าสมิงเล็กศูนย์กีฬาดงหมูนะครับ122 ปอนด์ครับนี่ก็ประเภทนอกได้ในมีเตะต่อยแรงวงในก็ จังหวะปล้ำตีนี่ไม่ธรรมดา คนเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมอยู่พอหลักบุญที่ขอนแก่น24 ปีครับน้ำหนักปล่อย60สูง165ชกมาประมาณ 50-60 ครั้ง ช่วงหลังๆของเพชรพัชระนะครับมีชนะซุปเปอร์บอล แล้วก็ชนะอินซีเหล็กเพชรแสงทองครั้งสุดท้ายที่ราชดำเนินวันก็ได้นับยกที่ 3ส่วนน้ำเงินโชคดีเพชรแสงทองหรือว่าจอเมืองศรีนะครับ122 ปอนด์ครับคนยโสซ้อมเพชรแสงทองที่ยโสธร อายุ17น้ำหนักปล่อยประมาณ57นี่ก็เตะต่อยแรงเหลือเกินหมัดอันตรายนะครับกล้าบวกกล้าแลกกล้าได้กล้าเสียว่าอย่างนั้นเถอะช่วงหลังมีพลิกแพ้ให้กับนำสุขบุญลานนามวยไทยชนะน้องโจ๊กสีกุหลาบขาวสอบุญยรักษ์4 กันยา 68ที่ราชดำเนิน นะครับ คู่นี้ อย่างที่เรียนไปว่าลำหักลำโค่นนี่ได้กันเลย ปาดหัวตัวเท่าเห็นรูปร่างเห็นเนื้อตัวเห็นสไตล์นี่ได้เสียเลยนะครับแต่ผมยังเหลื่อมๆนะ ผมยังเหลื่อมๆนะมีทุกลูกเหมือนกันมีลูกหนักลูกแรงเหมือนกันแต่ดูว่าเพชรพัชระครับ วงในต่อวงในผมดูเพชรพัชระมันจะดีกว่านะ ลูกหลักเหลี่ยมลูกเจ้าเล่ห์มันจะดูเหลื่อมๆนะครับคู่นี้ก็เลยไปที่เพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมครับแต่ว่าต้นๆเนี่ยวงนอกเนี่ย ใครโดนของใครก่อนก็มีโอกาสร่วงทั้งคู่ แต่ถ้ายืนได้อยู่ได้ยืดเยื้อไปแล้วไปปลายไปแล้ววงในไปแล้วเนี่ย ในต่อในเนี่ยโดยเฉพาะลูกในต่อในผมดูเพชรพัชระดีกว่าครับ คู่รองของรายการในช่วงที่2นะครับทางแอปพลิเคชัน Ply TV ครับโอ้โห รูปร่างไม่ธรรมดาทั้งคู่ ตะเกียบเหล็กโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงหรือพอหลักบุญนะครับ39 โลครับ ตะเกียบเหล็กก็รูปร่างดี บู๊สู้ดีหัวจิตหัวใจไม่ธรรมดา คนปทุมซ้อมที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง14 ปีนะครับน้ำหนักปล่อย41สูง160ชกมาประมาณ38 ครั้ง มีพลิกแพ้คะแนนยอดเพชรช.5 พยัคฆ์ครั้งสุดท้ายพลิกชนะคะแนนเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนวันนั้นอาวุธน้อยกว่าเขานะแต่ว่าเดินบทเดินเบียดมากินที่ยก4แล้วมั้งนะครับมาเดินบทเดินเบียดใช้ลูกบู๊ลูกสู้ลูกขยัน ลูกยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ ลด หายใจลดต้นคอ เสียบในแทงในนะครับ ก็แซงปลายเอาชนะไปได้ ส่วนน้ำเงินครับนิวแสนชัยมวยหูทวีศักดิ์เล็กนะครับหรือว่านิวเกียรติบรรจงครับ39โลเท่ากันรูปร่างดีนะแต่นี่ประเภทซ้ายครับฝีมือ ซ้ายฝีมือเล่นลูกฉาบฉวยเล่นลูกสวยงามมีแพ้ยอดโพทองเทวฤทธิ์มวยไทยแพ้คะแนนเป็นดาราวัยมวยไทยในครั้งสุดท้ายชกไว้วันที่9เดือน9ปี68ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ คู่นี้ รูปร่างดีทั้งคู่อย่างที่เรียนไปนะครับแต่ว่าผมชอบตะเกียบเหล็ก แพ้นอกยังมีในนะ ผมดูในมันจะแข็งแรงกว่านะ จับได้ตีดีมากกว่านะครับ นอกอาจจะ ถ้าเสียเปรียบผมก็หวังว่าเสียเปรียบไม่เยอะ นะครับ จังหวะโดนแข้งซ้ายเขานะแต่ถ้าในเนี่ยเราดีกว่าแน่ ถ้าในเนี่ยเราดีกว่าแน่ชอบไปที่มุมแดงครับคู่9ตะเกียบเหล็กโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ คู่เอกช่วง2ครับทางแอปพลิเคชันพลายทีวีนะครับแล้วก็เป็นคู่ที่10ของรายการคู่นี้คู่ไฮไลท์ช่วง2เพชรอนันตสุรัตน์หรือว่าเดอะแฟรงค์ นะครับเดอะแฟรงค์102 ปอนด์ เด็กดองก็เนี่ย20 ปีอ่ะ ผมว่าแกคงไม่โตกว่านี้แหละนะครับอย่างที่เรียนไปว่าประเภทเด็กดอง อายุอาจจะมากขึ้นแต่ว่ารูปร่างก็คงจะไม่สูงไปกว่านี้ละ20 ปีนะครับเดอะแฟรงค์ก็มีทุกอย่างอ่ะ มีทุกอย่าง นะครับ สำหรับเดอะแฟรงค์หรือว่าเพชรอนันต์ มีทุกลูก นอกได้ในมีเตะต่อยรุนแรงนะครับ อาวุธแรงกระดูกไม่ธรรมดา มีลูกแข็งแรงข้อเสียเปรียบคือรูปร่างนะครับชกกับใครไม่ค่อยได้เปรียบรูปร่างหรอก ช่วงหลังๆก็ เดอะแฟรงค์หรือเพชรอนันต์ที่ซ้อมอยู่ตอสุรัตน์นะครับ อยู่กับเสียสุรัตน์ทัพทิมนาริน ที่จังหวัดระยองเจ้าตัวก็คนจังหวัดตรังคนใต้แต่ซ้อมระยองนะครับ20 ปีน้ำหนักปล่อย49ก็เป็น นักชกอีกหนึ่งคนที่ เวลาชกนี่คุณพ่อตามมาตรงที่เวทีตลอด และคุณพ่อก็จะเป็นสีสันเป็นไฮไลท์ตลอด นักชกที่มียอดคุณพ่อเป็นนักเต้นนะครับ ที่มุมเนี่ยโหคุณพ่อเขาเต้นตลอดเลยนะเต้นแบบเป็นสีสงสีสันนะครับเพชรอนันต์ช่วงหลังก็มีพลิกชนะน็อกยกสี่สิงห์ทองน้อยกับบางคอแหลมครั้งสุดท้ายแพ้ใหญ่แพ้ใหญ่แพ้ให้เด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ ส่วนน้ำเงินท้าชนเล็กเกียรติธงยศนะครับ ขออภัยครับท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัยหรือว่ามังกรดำสิทธิ์หมวดวีเดิมนะครับ102 ปอนด์คนเชียงรายซ้อมเกียรติธงยศกำแพงเพชร24 ปีน้ำหนักปล่อย50นี่บูครับ เตะต่อยแรง ดูว่ากระดูกการผ่านมวยเขาจะดีกว่านะเก๋ากว่านะครับมีแพ้มรกตดำครั้งสุดท้ายแพ้ฟราวยก2เด่นชัยสอสุจิมาวิทย์คู่นี้ผมชอบเพชรอนันต์ หรือว่าเดอะแฟรงค์ ผมดูอาวุธจะเยอะกว่า นะครับแล้วก็ลูกหลักลูกแรงลูกหนักลูกแรงผมดูไม่เป็นรอง ถาดมวยหัวใจมวย ผมว่า เพชรอนันต์ก็ไม่เป็นรองดูสภาพร่างกายความหนุ่มสดอยู่ที่เพชรอนันต์ด้วยซ้ำอยู่ที่เพชรอนันต์ด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่มวยตัวใหญ่จริงๆผมว่า ชนะแก ถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่จริงๆถ้าฝีมือสมองมันไม่จัดจริงๆผมว่าชนะ เพชรอนันต์ยากนะครับ แต่ว่าก็ยังอย่างที่เรียนไปว่าท้าชนเล็กก็ประเภทครบเครื่องบู๊สู้ดีเหมือนกันไม่ใช่มวยรูปร่างสูงยาว ไม่ใช่มวยฝีมือ IQ มวยโอ้โหระดับจัดจ้านแบบซื้อแปะ ทรงเนี่ยผมว่าน่าจะเอาอยู่ นะครับ ซื้อสภาพครับและดูอาวุธเยอะกว่า ดูอาวุธเยอะกว่า ไปที่ เพชรอนันต์ตอสุรัตน์หรือว่าเดิมๆก็คือ เดอะแฟรงค์ครับ ช่วงท้ายขออนุญาตฝากนะครับ ติดตาม ช่องติดสังเวียนกับเอกชุมพร ในแพลตฟอร์มของ TikTok แล้วก็ท่านใดที่จะรับเรื่องของเสื้อยืดบริการมวยหูกลุ่มมวยเพื่อเป็นข้อมูล ประกอบการตัดสินใจในการเล่นยังไงทักหาแอดมินเอกได้นะครับที่บ้านเขียว @tsw7 ขอบพระคุณครับ